สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กำลังพา เดินขึ้นเขานะคะ จะพาขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์สวยๆ โบสถ์งามๆจ้า ให้ชมวิวด้านล่างนะคะทุกคนค่ะ ตาย ตายตายนานๆเดินขึ้นเขาทีค่ะ นู่นค่ะ โบสถ์สวยๆอยู่ด้านบนนู้น เราจะขึ้นไปชมกันนะคะ อากาศวันนี้ติดลบสิบค่ะ ตาย พ่อใหญ่มาเร็วๆพ่อใหญ่มาเร็ว สู้เขา สู้เขาพ่อใหญ่สู้เขา ใกล้จะถึงโบสถ์แล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่ยอมรับว่าวิวทิวทัศน์ด้านบนสวยงามมากค่ะ ตายทางขึ้นมาดูสิคะ ตายตาย ขึ้นมาถึงแถวตัวโบสถ์แล้วค่ะ เห็นหลุมฝังศพเลยอันดับแรกนะคะ เขาบอกว่าโบสถ์แห่งนี้เก่าแก่มากนะคะ เดี๋ยวจะรอบๆชมดูกัน นะคะ เข้ามาด้านในโบสถ์สิ เก่าแก่จริงๆจ้ะ สมคำร่ำรือ สีเหลืองอลามเก่าแก่มากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากนะคะ วิวทิวทัศน์สวยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า